นี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บผักชีนะคะ ก็นี่ค่ะ พอได้กินเนาะ นี่ ผักชีของเรา ช่วงนี้บ้านสวนจะเน้นปลูกผักชี ปลูกผักชีนะคะ ปลูกผักชี ปลูกต้นหอม เพราะว่าเรากินบ่อยๆ อุ้ยขาด อะไรที่เรากินบ่อยๆ เราจะปลูกนะคะ อุ้ยขาดอีกแล้ว รากเขายังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็เก็บกินได้ค่ะ ว่าไงลูก นั่งลงครับ นั่งเป็นเพื่อนแม่
มาเผยตัว
หืม
มาเผยตัวให้แม่ดู
มาเผยตัว มาเผยตัวให้แม่ดู เด็กน้อยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเรียนซัมเมอร์ละ ก็ต้องอยู่บ้านกับแม่ มีแต่เรื่องปวดหัว นี่ค่ะ วันนี้พ่อจะเอาผักชีใหญ่ไป เอ่อ ผักชีเล็ก ผักชีไปทานกับน้ำพริกนะคะ
ไปดีกว่า
นี่ค่ะ
ฟังให้แม่ดู
บังให้แม่ บังร่มให้แม่ด้วย นะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ทดลองปลูกผักชีนะคะ ปลูกผักชี เอ่อ ในกระมังเนาะ เดี๋ยวจะลองเพาะดูนะคะ เห็นหลายๆคลิปเขาทำกัน เดี๋ยวเราจะลองเพาะบ้างเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเก็บไปให้พ่อบ้านเนาะ เอาไปทานกับน้ำพริกกะปินะคะ เราตำน้ำพริกกะปิให้แล้ว